โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวในส่วนของดาบ คอนแล้วก็อ่าอะไรเนี่ยโกโลซอสนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวสองดาบนี้นะครับ อืมก็ตามอัปเดตไม่ทันนะ ตอนนี้อัปเดตฮาโลวีนและเพิ่งหาได้สองดาบเองครับ ก็ขออภัยด้วยนะที่รีวิวดาบกากานะก็ ผมก็จะมาสอนหาดาบสองดาบ แล้วก็จะมารีวิวนะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิวในส่วนของดาบ เออเขาเรียกว่าโกโลซอสนะครับ เป็นดาบสายฟ้านะ ก็โคตรเท่เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดกราฟิกแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเปิดกราฟิกแล้ว โอ้โห แบบเท่กว่าเดิมอีกอะโอเค เราจะมารีวิวกันเลยนะครับ ก็มี skill เดียวนะ ก็ไม่เป็นไรนะ อย่างนั้นก็เป็นดาบนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นท่าฟันนะครับ ทีละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะครับ แบบอัพอัพ stat เต็มนะ อัพ stat เต็มนะครับ แล้วก็ไม่ใส่ ไม่ใส่สวมใส่นะ ก็อันนี้ก็จะเป็น damage ครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันนะครับ เป๊ะเลยนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเป๊ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill Z นะครับ นี่นะเป็นการปล่อยลูกบอลออกไปทำไมมันไม่โดนวะ อะไรวะนั่นอ่ะ เอาใหม่นะ เอานี่นะ บักบอกว่านั่นน่ะ แต่ว่าที่เข้าๆไปด้วยใส่บอลนี่ดิ แล้วมันต้องอยู่ไกลๆอ่ะ แป๊บนะ ลองดูแป๊บ โอเคนะป่ะ เปลี่ยนบาไปเลย ก็วิธีการหานะให้ท่านผู้ชมอ่ะ เอ่อ ไปในส่วนของเกาะสกายนะครับ ก็ดาบนี้เป็นดาบที่โคตรจะแรงเลยนะครับ ในการฝันนะ แนะนำให้หานะผู้เล่นใหม่อ่ะ ส่วนผมเหรอ ก็หาแล้วนะ โอเคนะครับ พอเรามาบินบินแป๊บหนึ่งนะ อาจจะนานหน่อยนะ โอเคนะครับ พอเราถึงเกาะแล้วใช่ไหมครับ ให้เรามาลงมาก่อนนะครับ ยังไม่ลงเลย นี่ครับ เราก็จะเจอกับ เอ่อ เอ่อ ผิดฝั่ง นี่นี่เจอแหละ แล้วก็จะเจอกับในส่วนของตัวอะไรก็ไม่รู้นะ เอ่อ God Enel ปะเออ มันมันชื่อ God นั่นแหละ นี่นะครับ ก็จะเป็นบอสนะครับ ก็ให้เราตีนะครับ จนกว่าจะ drop Blue Light นะครับ โอกาส drop Blue Light ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองตีกัน นี่ดูดิบอสมันยังใช้ใส่ผมโดนเลย แล้วทำไมผมใช้ใส่บอสไม่ได้อะเอ้า นี่ครับได้แล้วครับ เนี่ย Blue Light หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ Blue Light เสร็จแล้วพอเราได้ปุ๊บให้เรามาตรงนี้นะครับ นี่นะนี่นะ อ๋อเปิดไมค์อยู่ใช่ปะโอเค แล้วก็มันก็จะขายนะครับ ก็มันต้องการ Blue Light แล้วก็เงินอีกสองแสนครับ เพื่อจะได้ดาบโกโลซอสครับ โอเคนะครับ เราจะไปหาดาบต่อไปกันเลยนะครับ โอเคนะครับผมดาบต่อไปที่มันจะมารีวิวนั่นก็คือ hammer นั่นเอง เย้ ไม่ใช่ดาบหนูแฮมสเตอร์นะ <laughs> เฮ้ยมันก็ไม่ได้ออกเสียงเหมือนกันนี่หว่า โอเคเอาว่าติดมุกเล่นเงินไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโมเดลดาบนะ บอกเลยว่า เท่นะ ก็เท่เลยแหละ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวดาบกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าตีนะ cooldown นานมากเลย นี่นะ ก็ cooldown นานครับ แต่ว่าทีเด็ดทีเด็ดนะครับ ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะ skill Z reload อย่างไวเลยนะ นี่นะ มันก็ไวนะครับ แล้วก็เอาไว้แบบ เอ เอฟ เค บอสได้นะ แต่ว่าถ้าจะ เอ เอฟ เค บอสก็แนะนำให้ใช้ผลแล้วกันนะ ก็ส่วนผมชอบดาบนี้มากเลยแบบมันมันดูแบบ skill มันไวมากเลยอะแต่ว่า damage มันน้อยนะ นี่นะ เฮ้ยแต่ว่ามันก็ skill ไวมากเลยนะ damage อาจจะแรงไม่เท่าดาบกูรูนะ แต่ว่าผมก็ชอบดาบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวมาเทียบกับผลแสงก็ดู ผลแสงให้ดู โอเครอแป๊บนะเราบอสเกิดกัน ก็เสียงอาจจะดังหน่อยนะ <laughs> โอเคนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูบอสกันเลยนะ อันนี้สมมติอันนี้คือผลแสงนะ โอ้โห ต่างกันเลยอ่ะ ถึงแม้ skill จะแรงแต่ว่า reload ก็ไม่เร็วเท่าดาบแต่ hammer สุดอวยของผมนะครับ วิธีการหานะครับ ก็อาจจะง่ายอยู่นะ ใช่ปะไม่รู้แหละ ให้เราหันมาเกาะตรงนี้นะ ไปตรงนี้เลย มาเกาะเอ่อเกาะโรเจอร์เกาะบากี้ปะไม่รู้แหละเกาะอะไรแหละ ตามผมมาแล้วกัน นี่นะพอเรามาเกาะแรกปุ๊บไม่ใช่นะ มันจะอยู่ฝั่งนี้ของเกาะแรกนะ นี่นะ แต่ว่ากราฟิกผมจะยังไม่รู้นะ นี่ไงรู้แล้ว จะอยู่ตรงนี้นะเป็นเกาะที่มีบ้านเยอะมากเลยอะน่าจะเป็นเกาะที่มีบ้านเยอะสุดใน เอ่อเกมนี้แล้วมั้ง มั้งนะ ก็พอมาตรงนี้ปุ๊บ เห็นปะเราจะเจอกับบาร์กี้นะครับ ให้เราตีจนกว่าจะ drop ในส่วนของ Green Light นะครับ นี่นะ โอ้ หายเลย skill เดียวห้าเลยนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ อยากอยากอยาก อยากลองไงว่าจะได้เปล่า เออจะได้ปะเนี่ย ใครพิมพ์อะไรวะ โอ้โหยไอ้นี่เป็นแอดมินเหรอเนี่ย ขอดูดิ โอ้โห ใช้ไฟล์เหรอพี่ ก็บอสอาจจะเกิดนานหน่อยนะ นี่ไงเกิดแล้วไม่น่าพูดเลย โป้ง โอเค ไม่ drop ช่างแม่งไป พอท่านผู้ชม drop off green แล้วใช่ไหมให้กลับไปเกาะเดิมนะ ผมขออนุญาต reset ตัวนะ ขี้เกียจกลับ ก็ท่านผู้ชมอาจจะเอาของเข้ากระเป๋าแล้วก็ กดก็ได้นะเอ้ยเอาออกมาทำไมวะ กดตรงกระเป๋าแล้วก็ reset ตัวก็ได้นะ ส่วนผมไม่มีของไง ก็ไม่ต้องกดกระเป๋าหรอก โอเค พอเราได้ของปุ๊บให้เรามาเกาะนี้นะครับ เนี่ยที่ผมอยู่เนี่ยให้มา และท่านผู้ชมหันมาฝั่งนี้นะ จากพวกเกาะพวกนี้นะ เฮ้ยแหลกจังวะ หันมาฝั่งนี้นะ แล้วก็กระโดดขึ้นมา แป๊บ ปรับกราฟิกก่อน ใจเย็น โอเคแป๊บนะ โอเคนะ พอเสร็จแล้วใช่ไหมให้ท่านผู้ชม ขึ้นมาตรงนี้นะ ปุ๊บ เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ให้เราเราก็จะเจอกับแฮมสเตอร์นะ มันก็ต้อง เอ้ย ไอบอลอะไรไม่รู้แหละครับ มันก็ต้องการ green light แล้วก็เงินอีกหกหมื่นห้า พันเบลีนะครับ เพื่อจะได้ hammer นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้ครับ ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไปแล้ว bye bye